สวัสดีค่ะ
นะคะ
วันนี้เรากลับมาพบกับเรียของแม่หมีมารายแครี
Mariah Carey ค่ะ
วันนี้แม่หมีไม่ได้มาคนเดียวนะคะ มากับคุณพ่อจอห์นเลเจนด์กับเพลง
John Legend With You I'm Born Again
เอ่อแปลเป็นไทยสิ
อยู่กับเธอฉันเหมือนได้เกิดอีกครั้งหนึ่งสิบสี่ครั้ง
เหมือนมันจะได้คลอดมา
Live at Save the Music สองพันห้า นะคะ
ก็ไม่นาน
สองพันห้า
ไม่นาน
ไม่นานนะสิบห้าปี
ใช่ช่วง Pussycat Dolls ไง
สิบห้า สิบหก ปีได้
I'm telling you มา
เออ ไป
Together for the first time,
โอ้
two legends, John Legend and Mariah Carey.
ดังมาก Two Legend
Two Legends
แล้วก็จอห์นเลเจ
แล้วก็ Legend
นด์
ชื่อก็เป็น Legend อยู่แล้ว
Come bring me
ว้าว
your softness.
โอ้
Comfort me through all this madness.
โอ้ยคุณพ่อ
Woman, don't you know with you I'm born
สงสารนะ ผู้หญิง
again.
คนคิดทางขวาเนี่ยทำไมจอห์นเลเจนด์ไม่แก่ลง
Come give me your sweetness.
ว้าว ดีมาก
Now that you there is no weakness.
อ้าว
ว้าว
Lying safe within your arms, I'm born again.
Rose
I'm born again ว้าว
I was had, not whole, and stayed
เนี่ยโชว์ดีมากอ่ะ
with none.
ร้องดีมาก
Reaching through this world in need of one.
อือหือ
Come show
Come show me
โอ้
your
your
เหมือนเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์เลยเนาะ
kindness.
เอ
In your
อ
arms, I know I'll find it.
arms, I know I'll find it.
Woman, don't you know with you I'm born again.
Lying safe with you, I'm born again.
เอ้ย dynamic อะไรขนาดนั้น
โอ้โห
I'm born again. Yes, I am. Oh,
ทำไมแม่สวยขนาดนั้นวะ
Come bring me your softness.
ว้าว
Comfort me through all this madness.
โอ้ บิดเบาๆอะนะ
เออเบา
Woman, don't you know with you I'm born again. Oh.
โอ
ๆโว้
้
come give
นี่ก็ไม่ยอม
me your sweetness.
Now there's you, there is no weakness. 'Cause lying safe within your arms, I'm born again.
เออ
อืม
'Cause I was have not whole instead with none, reaching through this world in need of one. Oh, show me your kindness. In your arms, I know I'll find it.
อืม
Woman, don't you know with you
I'm born again.
เออ
Lying
โชว์นี้แม่ทำดีนะ
I'm born again.
ว้าว ว้าว <laughs> เคมีอีหยังวะเนี่ย
งงมาก เออแต่แต่จะบอกว่าเพลงอ่ะตอนแรกหาท่อนฮุกนานมาก เหมือนไม่มีท่อนฮุกเหมือนร้องไปเรื่อย
เออ เรื่อยๆเนาะเรื่อยๆไหลๆเออคือเปิดมาด้วยคุณพ่อจอห์นเลเจนด์ก่อนก็คือ
ใช่โยนกันไปโยนกันมา
legend จริง
ร้องการร้องแบบนี้มันไม่ไม่มีไม่กี่คนอ่ะจะมีไมเคิลบูอีกคนหนึ่ง
ๆใช่ ไมเคิลบูเบย์อ่ะ
ใช่มีไมเคิลบูเบ
มันนางจะร้องแบบว่าโซโซหน่อย
แจ๊ดแจ๊ดอันนี้ก็โซมากไม่รู้จะโซยังไงแล้วมึง
ใช่ ใช่
โซเซโซเซเลยอะกูตอนที่ได้ยินคือโซเซเลยนะอีเวน
โซซัดโซเซเหมือนเหมือนพวกเราอะโซเซ เออคือแบบจอนเปิดมาดีมากแบบคือเขาเขาร้องดีอยู่แล้วอะแล้วเป็นคนแบบเล่นดนตรีร้องดีอะไรอย่างนี้อยู่แล้วอะ
ลองดีเนาะ คือเมื่อก่อนน่ะ
เออ
จอห์นเลเจนด์เป็นคนร้องเพลงยากกว่าปัจจุบันอีกนะ
อืม
คือก่อนที่จะมาแบบ 'Cause all of me
อืม
ก่อนหน้านั้นนะร้องยากมากเพลงนางฟังยากมากเพราะว่าออกแนวแบบเนี่ยเหมือนไมเคิลบูเบ
อืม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  อืม ส่วนคุณแม่พอเปิดมาก็คือแบบดีเลย
เสียงลบเยอะมากเพลงนี้
คือชอบชอบเสียงแม่ที่มันเป็นแบบเนี้ยเขาเรียกว่าเสียงอะไรอะเออเสียงมันฟังสบายๆอะ
ฟังสบายๆก็คือใช้ลมเยอะอะไรเงี้ยแล้วก็ร้องแบบให้มันแบบเบาๆโดยที่ไม่ได้
อืม
challenge คีย์มันไม่ได้หนักด้วย
อืม
เพราะว่ามันต้องร้อง match key กับผู้ชายใช่ปะ
ใช่
ซึ่งผู้ชายเขาร้องเสียงสูงอยู่แล้วจอห์นเลเจนด์อ่ะมันเลยทำให้แม่โอ๊ยสบายฉันร้องกับเธอฉันถือว่าฉันมาพักผ่อน
อืม <laughs>
คนที่เหนื่อยต้องเป็นจอห์นเลเจนด์เท่านั้น
เล่นเล่นเปียโนด้วยร้องด้ว่ย
ใช กูต้องแยกประสาทแล้วต้องขึ้นลงต่ำขึ้นแล้วก็ลงต่ออย่างนี้เออ
เออเขาขึ้นมาต่ำนะตอนแรกอ่ะ
ใช่แล้วก็ขึ้นสูงแล้วก็ลงต่ำทั้งที่คีย์ผู้ชายมันสูงกว่า
เออ เออ
เออเพราะว่าแม่จริงๆปกติแม่จะร้องสูงกว่านี้
ใช่
ก็เลยฟังสบายขึ้นแล้วก็ลองร้องเบา
ฟังสบายนะเป็นโชว์หนึ่งที่เรารู้สึกว่าดีมากเออก็ต้องขอบคุณคนที่แนะนำมาด้วยเนาะที่ส่งลิงก์อันนี้มาให้แล้วก็ชอบแม่ที่แบบว่าเฮ้
เออ
ออะไรอย่างเงี้ยที่แม่ทำอ่ะเพราะว่าเขาทำดีวันเนี้ย
เฮ้อ มันมันมันมีตอนที่กำลังจะพักแล้วจะไป verse สองอะ
เออ
ที่เขาเปลี่ยนดนตรีอะ
เออ
ที่มาแบบเหมือนจอห์นเลเจนด์มาเล่นเปียโนใช่ไหม มันจะมีเหมือนไล่ตาไล่ลงมาเฮ้อ
อืม อืมเออ
อย่างเงี้ย แม่ก็ทำได้ดีอยู่แล้วอะเนาะอืม่
ใช่ ใช ดีค่ะดีมากค่ะสำหรับโชว์นี้ With You I'm Born Again
แปลว่า
เนาะ อยู่กับเธอเหมือนฉันได้เกิดใหม่อีกครั้ง
<laughs> ทำไมต้องให้แปล
ไม่น้อยแปลไม่เข้าใจ
แต่แบบคือ feel เพลงอะไม่ตลกอย่างนั้นเลยนะ feel เพลงดูโรแมนติกโรแมนติก
ใช่มันโรแมนติกจริงๆแล้วอะเราอะแปลให้มันตลกแบบ <laughs> เหมือนเพลงสิบสี่อีกครั้งอะถ้าถ้า
อยู่กับเธอฉันเหมือนเกิดใหม่ค่ะฉันเหมือนคลอดออกมา
ฉันเหมือนได้เกิดใหม่
<laughs> ฉันนี่เหมือนคลอด
เหมือนเพลงพิเศษอะสิบสี่ครั้งมันร้องไงนะ
เธอตามให้ฉันรู้สึกเหมือนตอนสิบสี
มันรู้สึกเหมือนตอนสิบสี่อารมณ์นั้นนะเพลงอะความหมายนะแต่ไม่ได้หมายถึงว่า
่ ตอนที่ฉันมีแฟนคนแรก
แต่เออ มันจะเป็นเพลงแบบว่าเพลงรักโรแมนติกอันนี้ก็จะร้องแบบช้าๆเนาะแปลจะไม่ไม่โรแมนติกเลยกู
ไม่เพราะอย่าแปลเป็นไทย มันอาจจะเหมือนแต่ถ้าไม่แปลเป็นไทยจะไม่เหมือน <laughs> เพราะว่าเพลงมันคนละแนว
ใช่ใช่อ่ะ
ใช่ แค่เนื้อเพลงมันเกิดใหม่
ก็ขอบคุณที่แนะนำเพลงนี้เข้ามานะคะ แล้วก็แฟนๆ แม่หมี Mariah Carey กับ John Legend ก็มาพูดคุยกันใต้คลิปได้เหมือนเดิมนะคะว่าฟังเพลงนี้ดูโชว์นี้รู้สึกยังไงกันบ้างนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่กับ reaction เพลงอื่นๆของแม่หมี Mariah Carey นะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บาย
มันจะพังเหรอวะ
ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ